สวัสดีค่ะ สวัสดีสุภูสุขนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะ วันนี้เราจะมา อันมื้อนี้เข้ามาอย่างมาเที่ยวในเมืองเนาะเออเขาเรียก
มายามเหมือนคุณ
สต็อกโฮล์มนะคะสต็อกโฮล์ม city นะคะ วันนี้คนป่าไม่เคยเจอ <laughs> ก็จะตื่นเต้นนิดนึง <laughs>
เจ๊คือว่าเอาแนวใส่มาดีๆว่ะ
เอ้าเออ มันอยู่ในนนมันอยู่ในกระเป๋า
มือมันเขย่า
มันอยู่ในกระเป๋า อันนั้นถือนังกับขยาวกัน วันนี้เราจะไปดูอะไรซากุระเจ
อ๋อเราไปกำลังจะเดินไปดูซากุระ
ซากุระนะคะ
พรุ่งนี้ก็จะมาใหม่
พรุ่งนี้มาอีกทีนะคะ มาทำไมอ่ะ
พรุ่งนี้ก็
รู้แล้ว
พรุ่งนี้มาช้อปปิ้งด้วย
<laughs> วันนี้เราจะมาใช้ตังค์เหรอ <laughs> เออ
วันนี้เรามาแล้วค่ำหน่อย ออกมาเดินว่ากลับมาดื่ม
อุ้ยหนาวหนาวเย็นเย็นนะคะ ดูค่ะ นางไม่ให้เกียรติเอ่อประเทศสวีเดนเลยนะคะ <laughs> เบิ่ง
เรา ลืมไปว่าอากาศหนาว
เบิ่งตีนเลยค่ะ รองเท้าไม่ใส่ อืมเหนือผู้เบายิ้มให้รอตำรวจ
ตำรวจรออยู่เด้
<laughs> รอเด้แล้วน้องกดมา <laughs> อุ้ย
<laughs> เจ๊ไลฟ์สดเหรอ
ไม่ไม่ไลฟ์สดแต่อัดวิดีโอเฉย ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆค่ะ วันนี้วันเสาร์ทำไมปิดเร็วจังเลยเจนนี่
ฮะ
ร้านทำไมปิดเร็วจังเลย
อยากปิดเร็วพาพี่ๆมาเที่ยวกัน
ใช่ไหม เนาะเนี่ยค่ะ
เงินทองหาเมื่อไหร่ก็ได้
เออ ไปไปเรื่อยๆค่ะ ไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆนะคะ
ไปเรื่อยๆนะคะ
โน่นรถรางเดินไปดูรถรางหน่อยเจ๊
รถรางรถรางรถราง เราไม่เคยเห็นรถรางนะคะ เราจะเป็นเด็ก วันนี้เราเป็นเด็กในเมืองหนึ่งคน
<laughs>
<laughs> เราตื่นตาตื่นใจเนาะ
นั่ง นั่งรถรางเที่ยวก็สนุกนะเจ๊
เหรอ
อืม
เออ เด็กๆคนเยอะเนาะคนเยอะเนาะ
นั่งกลับไปกลับมาแถวนี้
เออ คนเยอะนะคะ วันนี้ เนี่ยค่ะ อุ้ยมันคือห้างอะไรเจนี่
ห้างห้างให้ช้อปปิ้งไงเจ๊
เหรอ
ใช่มันมีข้างใต้ชั้นใต้ดินก็มีเนี่ยตรงข้างล่างที่เราเดินเนี่ย
มันมีเป็นห้างหมดเลย
เป็นไอ้นี่นะเป็นคลิกเป็นอะไรเนี่ยเป็นห้างเป็นหมด
โอ้ my god ห้างใหญ่มากเลยค่ะพี่น้องค่ะ
เลย
เอ่อ
ก็ถึงว่าพรุ่งนี้จะพามาวันนี้มันปิดหมดแล้ว
โอ้ยสวยมากๆค่ะ
พรุ่งนี้บ่มีบ่อึดจะซ้อยไป
นี่ค่ะ อืม
เนี่ยข้างล่างเห็นไหมมันเป็นที่ให้ช้อปปิ้งหมดเลยนะ
อ๋อไปสถานที่ช้อปปิ้งเนาะ
อืม
มันอ่านว่าอะไร Star Stud
อืม
Stud Stud แค่ <laughs> ไออ่านถูกมาก ไฟเขียวแล้วค่ะ เราเดินข้ามได้เนาะเออไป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 
ไปไปมันเขียวอยู่
ไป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 
คุณแม่หาย
คุณแม่ไปเลยล่ะ ถามหาคุณแม่หน่อยค่ะ
เขียวอยู่เขียวอยู่ไปได้อยู่
เขียวอยู่เขียวอยู่นะคะ ตอนนี้ อันนี้เป็นรางเนาะ เป็นราง
อ๋อ ละ
รถรถอะไร
รางรถรางไง
รถรางรถรางรถรางนี่ไงมาแล้ว
นั่นไงรถราง
ไอจะเห็นไหมไอจะเห็นรถราง ก็เป็นรถไฟไง
รถรางรอบไอ้นี่ไงแม่
รอบเมืองเหรอ
รอบเมืองเอาไหมหนุ่มพานั่ง
ไม่เอา
สนุกนะ
เหรอ
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้ถึงจะพานั่ง
นี่ไงรถรางเนาะ เนี่ยค่ะ รถราง เฮ้ย มันมาแล้ว พี่นางมาแล้วค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ จะถ่ายรถรางให้ดูเนาะ ว้าว วันนี้มันเลยก็มาทันเนาะ ทุกวันเข้ามาก็จะมืดหน่อย นี่ค่ะรถราง เออเท่ระเบิดไปเลย สวยงามค่ะ เนาะ สวยดูดูโบราณนะคะ ดูออกแบบคลาสสิก เนาะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นเซ็นทรัลที่ใหญ่ของในเมืองสวีเดนนะคะ ของสต็อกโฮล์มเนาะ เนี่ยค่ะ เมืองสต็อกโฮล์มเพิ่นนะคะ ส่วนมากมันเลยก็สิ อยู่แต่ในป่าประมาณเนี่ยก็สิบ่ค่อยได้เข้ามาในเมืองนะคะ ตอนนี้คนหลายเด้อพี่น้องค่ะก็สิเก็บไว้ซะมีแล้วค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีหม่องใดงามๆสวยๆหรือว่าจังไหน Madam Doi ก็สิ อ่า ตัดภาพให้เห็นอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะเพราะว่าคนหลายค่ะอาจสิมีปัญหาในเรื่องคลิปเนาะค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ มันเป็นลานสนุกมากๆคนข้างในเต้นลีลาศนะพี่น้องคะดูค่ะดูค่ะดูค่ะ ดูข้างในเขาเต้นลีลาศกันคือสนุกทุกคู่เลยอ่ะ เห็นนะเห็นไหมคะ ดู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  โอ้ยสนุกมากๆ
มันเป็นแดนเซอร์
แดนซ่า ข้างนอกก็มีค่ะ ไม่ใช่แต่ข้างในเนาะ โอ้ my god
น่าสนุกเนาะ
น่าสนุกมากๆเลยข้างในคนแน่นมากๆ
พ่อใหญ่อันนั้นล้อรอ นั่นเด็กนั่นเด็ก นั่นเด็ก
โอ้ยดูนักร้องนักร้อง <laughs> เฮ้ยเราอยู่ข้างนอกนะแต่นางแต่นางชื่อว่าชื่อไว้ออกมาข้างนอกนะคะ
เห็นนักร้องนักร้องล้อหล่อพี่น้อง
เออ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 
แต่ละคนเพิ่นว่าเพิ่นมี power แต่ได้นะเพิ่นนะ
ตัวไหน สวยงามทุกคนนะคะ สวยงามเนาะ อืม
นักร้องก็หล่อนะคะ
ดูนักร้องเรา ไม่ค่อยกระแดะเลย วันนี้เราจะมาจีบนักร้องนะคะ
แม่นักร้องพร้อมด้วยแม่ แม่ พ่อใหญ่แม่ได้เป็นนักร้องเด้ บอก เพิ่นน่ะเท่ได้แม่ก็นั่นเด้ดีกีตาร์ทั้งร้องเพลงอยู่น่ะเด้
ไหน อ๋อ
ผู้บ่าวข่อยบ่ขึ้นรอค่ะแท้
เนี่ย มาเซฮายเลยนะคะ
มีแต่คนอยากเซให้กล่องแม่เนาะ
<laughs> เอ้ย แต่ละคนพุ่นน่ะ เฮ้ย so good
โอเค
ตบมือนะคะ โอ้ย ไหนล่ะเจนนี่อ่ะ
เอาไปได้บอก
เราจะอยู่ตรงนี้นะคะ
ติดติดใจผู้ว่าผู้ไป
ว่าไปว่าไปเดี๋ยวฉันจะมาอยู่ตรงนี้ฉันฉันไม่มีคู่ฉันก็จะหาคู่ใหม่ อุ้ยสวยมากๆ ดูคู่นี้สิคะ เออดูคู่นี้สิ ผู้หญิงสวยมากเลยอ่ะ ผู้หญิงผิวมากเลยอ่ะ ฉันเต้นไม่เป็นอ่ะ ดูนักร้องเราคะหล่อหล่อล่ำซ้ำนี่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 ถ้าเกิดใครเต้นไม่เป็นอย่าอย่าหลงเข้าไปนะคะพี่น้องค่ะ
แม่เพิ่นเห่าแต่เพิ่นรอรอแม่
ผู้ใดดูนี่เขา
ก็นั่นเด้ ดีกีตาร์อยู่นั่นเด้แม่
พูดน่ะลิ้มอ่ะ
สเปคแม่อยู่เด้
เขาก็มองเขาก็มองนักร้อง <laughs> อี
สาวเอ้ยจะเป็นเล่นดีกีตาร์ยังอยู่เนี่ย เขาไปเต้นไหมแม่
เข้าไปได้เหรอ
เขาไปได้สิ แต่เราไม่ไปนู่นก่อนเหรอก่อนมันจะค่ำน่ะมันกำลังจะลงเลย
ไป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 เดี๋ยวเดี๋ยวมาเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาขอเบิกไปมามามา